เขาต้องถ่ายวีดีโอส่งพ่อ
ส่งทำไมอ่ะพ่อเองคิดถึงเอง
ยานวรุณ
พ่อเองโทรหาไม่ได้เหรอ โทรหาได้
ไม่โทร
รัฐนนท์ จิรายุ รัฐศาสตร์ท่าสามทอง วีรพัฒน์ มาไหม โอ้ยจะขยกให้เลย มือช้าไม่มา เอเต้ โดดเรียนแล้วอ่ะ เยี่ยมอยากเรียนไม่ไหว
เป็นอะไรเหรอ
ใช่
ทำไมไม่พูดเลยอ่ะ
งอนกับสมาเหรอ
ไม่งอนไม่งอน ไม่งอนแล้วไม่ต้อง
วีรพัฒน์ วีรพัฒน์
ไอ้ดอกทองไอ้เป็ดต้มยำ อ้าว อันนี้นี่นี่
อ้าวไปวันนี้ไปถ่ายรูปไปน้อง
พ่อเองไม่ว่าเหรอแบบเพื่อนเล่นไม่ว่าไม่ว่าอันนี้ก็ไม่ว่า
อะไรเหรอ
เมื่อกี้ยังยิ้มพอเราเข้ามาทำหน้าบูดหน้าบึ้งเลยอ่ะ ปัญญาอ่อน กูไม่ได้ด่ามึง ไอ้ที่มันด่ากูเฉยเลย ไม่เป็นอะไรหรอ
พูดเดี๋ยวสวัสดีพี่พูดได้เป็นใบเหรอฮะ ยิ้ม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 
ทำอะไรก็ได้ ทำอะไรก็ได้
ดูเหี้ยปัญญาอ่อน โตเป็นควายแล้วดูเหี้ย
ถ่ายละ ถ่าย สองจอ
แฟนสวครับนี่ครับแฟนสว โอ้เจ็บ เรียกหาต้องถอดแมสด้วยเอาแล้ว
โอ้ยถอดแมส นี่ดีอยู่กี้เนี่ย
เราต้องถอดแมสถ่ายรูปด้วยนะไม่น่ารัก
ใช่ต้องถอดเม็ด ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย
ถอดแมส
ไม่มี
ถ่ายเปล่า ถ่ายไหมล่ะ
ไม่มี อ่ะ ว่า กิ้วกิ้ว ถ่ายแล้วไม่
เป็นอะไรเหรอเธอ นอนกับสมาเหรอเชี่ยเปียมจะขาดอยู่แล้วไหนสัตว์ ตายเหี้ย
อ่ะเออแบบไม่งั้นหรอก
ทำไมอ่ะทำไมถามไม่ตอบเลยอ่ะ ตอบสิเหี้ย